สวัสดีค่ะเชฟทิพย์ค่ะ จากเพจโรงเรียนสอนทำอาหาร Thip Kitchen วันนี้ทิพย์ได้เนื้อ Australian Striploin จากคริตช็อปร้านของคริตมา เขาแพ็คสุญญากาศมาอย่างดีส่งตรงถึงหน้าบ้าน เดี๋ยววันนี้ทิพย์จะพาทุกท่านไปทำเมนูสเต็กเนื้อ Striploin กับน้ำพริกข่ากันค่ะ ก่อนที่เราจะนำไปทำอาหารกันเราพักเนื้อให้ละลายหายเย็นอยู่ที่อุณหภูมิห้องก่อนนะคะ จากนั้นก็แกะออกจากถุงค่ะ เราจะใช้ทิชชู่ซับให้แห้งโดยที่ไม่ต้องล้างนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะโรยเกลือค่ะ แล้วก็พริกไทย โรยให้ครบทั้งสองด้านค่ะ เราตั้งกระทะไฟแรงใส่น้ำมันเล็กน้อย พอร้อนก็ใส่เนื้อลงไปเสียได้เลยค่ะ เนื้อวัวของทางร้านใช้เป็นสายพันธุ์ Australian Black Angus แท้นำเข้าจากออสเตรเลีย ซึ่งวัวเหล่านี้ถูกเลี้ยงด้วยธัญพืชหรือว่า grain-fed นานถึง 270 วัน ทำให้เนื้อวัวที่ได้มีความนุ่มและก็อร่อยค่ะ จากนั้นเราก็ กลับด้านค่ะ เปิดไฟแรง แล้วก็หรี่ไฟอ่อนทำแบบครั้งแรกเลยค่ะ จากนั้นรอประมาณ 1 นาที หรือว่าให้ได้ระดับความสุกที่ต้องการ แล้วเราก็จะนำเนื้อออกมาพักไว้สักครู่ค่ะ เรามาต่อกันที่น้ำพริกข่าค่ะ ทิปใช้ข่า1แง่งประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำมาสไลด์บางๆ เราหั่นบางๆเนี่ยค่ะ พอเสร็จแล้วเราจะนำลงไปคั่วในกระทะค่ะ ถ้าเรามีข่าแก่ก็จะยิ่งช่วยเพิ่มรสชาติแล้วก็เพิ่มความหอมนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่กระเทียมลงไปคั่วพร้อมกันเลยค่ะ เราจะใช้ไฟกลางในการคั่วนะคะ เจ้าน้ำพริกข่าตัวนี้เนี่ยเขาเป็นน้ำพริกของทางภาคเหนือ นิยมทานกับจิ้นนึ่งหรือว่าเนื้อนึ่งค่ะ หรือว่าจะเป็นเห็ดนางฟ้านึ่งก็ได้ แต่ว่าวันนี้เรามีเนื้ออย่างดีแค่นำมาย่างง่ายๆในกระทะก็อร่อยแล้วค่ะ พอข่าเริ่มแห้งกระเทียมสุกแล้วเราจะนำพริกขี้หนูแห้งลงคั่วรวมกันเลยค่ะคั่วให้หอมเลย โอเคพอเราคั่วจนหอมแล้วนะคะเราก็ปิดไฟ แล้วพักไว้ให้เย็น พอเย็นแล้วนะคะเราก็จะนำใส่โถปั่นเลย ตามด้วยเกลือเล็กน้อยค่ะประมาณปลายช้อน โอเคแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ลงมาปั่นรวมกันเลยค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็ได้น้ำพริกข่าแล้ว หอมมากๆเราก็ตักใส่ถ้วยไว้รอเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะนำเนื้อสเต็กมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ เพื่อจัดเสิร์ฟนะคะ โอเคเราก็จัดเสิร์ฟได้เลย สวยงามมาก แต่งด้วย ใบผักชีค่ะ ไว้ข้างๆ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลย เวลาทานค่ะเราก็ตักสเต็กขึ้นมา1ชิ้น ตามด้วยน้ำพริกข่า โปะไว้ด้านบนเลย แล้วเราก็ ตักทานพร้อมกันเลยค่ะ เนื้อนุ่มมากค่ะ เข้ากันสุดๆกับน้ำพริกข่า อร่อยเลยค่ะ น้ำพริกข่าตัวนี้สามารถเก็บได้นานเป็นเดือนเลยค่ะถ้าใครอยากทานเมนูนี้อีกแค่นำเนื้อที่ฟรีซไว้จากคริตช็อปร้านของคริตนำมาย่างในกระทะไม่เกิน5นาทีก็ได้กินเมนูอร่อยๆแล้วค่ะแถมตอนนี้เขายังมีโปรโมชั่นส่งฟรีทั่วประเทศสามารถสั่งได้เลยที่เพจคริตช็อปร้านของคริตเดี๋ยวทิพย์ขอตัวไปทานต่อก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ